สวัสดีครับเพื่อนๆสมาชิก ห้องหวยสูตรเลขเด็ดจาก Facebook ทุกๆท่านครับวันนี้เราจะมาดูนะครับเป็นสูตรเลขวิ่งล่างตัวเดียวกันนะครับ ในงวดที่แล้วข้อมูลนะครับ วิ่งล่างตัวเดียวนะครับเราเด่นไปที่ตำแหน่งหลักหน่วยเนาะก็ พลาดไปนะครับ <laughs> หลักสิบ ไม่มาเลข2นะครับหลักหน่วยมาเลข2แทนนะครับนะหลักหน่วยนั้นมาทั้ง2ทั้ง8นะ ดังนั้นงวดนี้พลาดในตำแหน่งหลัก10นะครับก็ขออภัยเพื่อนๆสมาชิกทุกท่านด้วยละกันนะครับเนาะ ในงวดนี้ เราก็จะเน้นหา นะครับข้อมูลของสูตรหลัก10ใหม่นะครับเพื่อที่จะมาเทียบชนนะ กับหลักหน่วยล่างนะครับ ก่อนอื่นเลยเรามาดูเลขวิ่งกันก่อนนะครับ เป็นเลขวิ่งตัวเดียวนะครับล่างนะงวดที่แล้วรางวัลเลขท้าย2ตัวล่างนะครับ28สูตรนี้เดินเป็นงวดที่3นะครับ เข้าในตำแหน่งหลัก10ล่างนะวันนี้มี2สูตรเลยนะครับนะ แล้วก็จะมี สูตรนี้ที่เดินต่ออีกงวดกันแล้วนะครับนะเป็นสูตรเด่นหลักหน่วยล่างนะครับแต่ในงวดนี้เข้าหลัก10นะครับก็จัดมาเป็นเลขวิ่งไปเลยนะครับ ยังเดินต่อนะครับ เรามาดูสูตรตัวเดียวก่อนนะครับถ้าสูตรนี้นะเดินดี กันมานะครับไม่ชนกันกับสูตรนี้ก็ ลองจับชุดกันดูแล้วไปหาซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาลกันดูนะเพื่อนสมาชิกทุกท่านนะครับ ผลรางวัลที่1ก็คือ095867นะครับ095867 2ตัวล่าง28นะครับ334 212และก็697 728ตำแหน่งบวกหลักแสน1ครั้งหลักหมื่น1ครั้งหลักพัน3ครั้งนะครับหลัก10ล่าง3ครั้งหลักหน่วยล่าง1ครั้งบวกด้วย9คงที่2บวกกัน3ได้6นะครับ5บวกกัน3ครั้งได้15วิ่งล่างตัวเดียวนะครับ0บวก9ได้9 9บวก5ได้14 14บวก6ได้20 20บวก8ได้28 28บวก9ได้37งวดนี้วิ่งตัวเดียว7นะครับทีนี้เรามาลุ้นดูสูตรนี้นะชนกันไหมนะครับ ถ้าไม่ชนนะครับก็จัดชุด2ตัวล่างนะครับก็จะได้3ชุดนะครับ3ชุด 2ชุดโทษทีนะครับ2ชุดนะลองไปหาซื้อรางวัลสลากกินแบ่งรัฐบาลกันดูนะครับ หลักหน่วยล่างผมจะยังไม่คำนวณนะครับนะเดี๋ยวรอนะครับรอหลัก10กันก่อนนะครับเดี๋ยวจะคำนวณ ใน ตรงนี้เลยนะครับเดี๋ยวจะจับชุดกันเนาะ เพราะหลักหน่วยล่างนั้นหลุดหน่วยนะครับ ใช้หลักร้อยบนนะครับ1ครั้งนะแล้วก็หลักร้อยนะครับเลขท้ายครั้งที่2นะ3ครั้ง หลัก10เลขท้ายครั้งที่2 3ครั้ง บวกด้วย1คงที่2 3ได้6 7 3 21ผลบวก8บวก1ได้9 9บวก6 9บวก6 15 15บวก1ได้เท่ากับ16นะครับ6ดังนั้น6บวก1คงที่ได้เท่ากับ7นะครับชนนะ ชน7ตัวเดียวเน้นๆเลยนะเพื่อนๆสมาชิกทุกท่านนะครับดังนั้นน่าจะไม่จับชุดแล้วแหละนะครับนะน่าจะไม่จับชุดแล้วนะ นะครับเป็นเน้นเด่นวิ่ง7ตัวเดียวนะครับนะสำหรับข้อมูลวิ่งล่างตัวเดียวงวดนี้นะครับ2สูตรนี้ชนกันเลยนะครับสูตรแรกตัวเดียว7สูตรที่2 2ตัว6 7ชน7ตัวเดียวนะครับ ก็ ขอให้เดินต่อนะครับอีกงวดแล้วกันนะเพื่อนๆสมาชิกทุกท่านนะครับงวดนี้ได้วิ่ง6 7นะครับ รอรุ้นกันในงวด วันที่1กันยายนนะครับ2565คลิปนี้จบข้อมูลกันไว้แต่เพียงเท่านี้นะครับเดี๋ยวรอข้อมูลหลัก10ล่างนะครับก็จะจับประกบกับหลักหน่วยล่างกันเลยนะครับนะ วันนี้จบข้อมูลกันไว้แต่เพียงเท่านี้สวัสดีครับ